ข่าวดีสำหรับคนที่วางแผนจะซื้อบ้านก่อนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ลดค่าโอนและค่าจดจำนองสำหรับโครงการบ้านและคอนโดมือหนึ่งนะฮะ เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับ กูรูทอล์คคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีประกาศกระตุ้นมาตรการอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้มีการลดค่าโอนและค่าจดจำนองนะครับ ให้เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ โดยรัฐบาลเนี่ยได้ออกได้ออกมาตรการกระตุ้นอสังหานะครับ ซึ่งมีอสังหาประเภทบ้านและคอนโดที่เป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นของโครงการเนี่ยเข้าร่วม ซึ่งมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ ค่าโอนนะครับจากเดิมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ ถ้าทรัพย์ที่เข้าร่วมกับมาตรการนี้จะเหลือค่าโอนเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ส่วนค่าจดจำนองจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ โดยเงื่อนไขของทรัพย์ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับจะเป็นทรัพย์ที่ราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท และต้องเป็นทรัพย์มือหนึ่งเท่านั้นครับ และจะต้องไปทำการโอนณกรมที่ดินก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นครับ ถึงจะได้สิทธิ์นี้นะ สมมุติง่ายๆครับว่าถ้าเราซื้อบ้านสักหนึ่งหลังนะฮะราคาอยู่ที่ สอง ล้านบาทใช่ไหมครับ และเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยมันไปตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้คือ ข้อแรกราคามันไม่เกิน สาม ล้านเนาะเพราะราคามันเป็น สอง ล้าน ข้อสองเนี่ยมันเป็นโครงการบ้านมือหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในการลดทั้งค่าโอนและค่าจดจำนองครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลข สมมุติ สอง ล้านบาทเนี่ยค่าโอนโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะคิดคำนวณเป็น สองเปอร์เซ็นต์ จากราคาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น สอง ล้านคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนที่ต้องเสียเนี่ยเราต้องเสีย สี่หมื่น ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเข้ามาอยู่ในมาตรการนี้เนี่ยปรากฏว่าค่าโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ มันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นเนี่ยสองล้านคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่ออกมาคือ สองร้อย บาท สี่หมื่น กับ สองร้อยอะคุณคือค่ามันแบบต่างกันมากเลยนะฮะค่าใช้จ่ายตัวต่อมาคือค่าจดจำนองครับโดยปกติเนี่ยสมมุติถ้าทรัพย์สองล้านแล้วเรากู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่าจดจำนองของเราคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นั่นคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้านถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยเอา สอง ล้านมาคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าจดจำนองที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันคือ สองหมื่น บาทถูกไหมแต่ถ้าเราซื้อทรัพย์ที่อยู่ตามเงื่อนไขและข้อกำหนดตามที่ผมบอกไปเนี่ยเราจะได้ค่าจดจำนองเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นเอา สอง ล้านมาคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าที่ได้ออกมาคือ สองร้อย บาทครับค่าจดจำนองถูกลงจาก สองหมื่น กลายเป็น สองร้อยอะคุณคือถูกลงแบบมากๆเลยนะฮะสรุปให้เห็นภาพชัดเจนนะครับในทรัพย์ สอง ล้านบาทถ้าเราไปโอนในช่วงที่ไม่มีมาตรการนี้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับค่าโอนบวกค่าจดจำนองแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อทรัพย์ให้มันอยู่ในช่วงราคาและเงื่อนไขและระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเราจะจ่ายค่าโอนและค่าจดจำนองเพียง สี่ร้อย บาทคุณ หกหมื่น กับ สี่ร้อย บาทคือเป็นตัวเลขที่ต่างกันจนน่าสะเทือนขวัญมากๆนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโด และวางแผนเตรียมความพร้อมเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าสิทธิประโยชน์รอบนี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่วางแผนไว้แล้วว่าจะซื้อบ้านหรือคอนโดนะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณมีแผนและคุณเตรียมความพร้อมไปแล้วเนี่ยผมสนับสนุนอย่างยิ่งนะครับให้คุณไปรีบ work ต่อให้รีบโอนให้มันได้ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ครับเพื่อที่เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นเงินหลายหมื่นบาทเลยนะครับเอาไอ้หลายหมื่นบาทเนี่ยไปตกแต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านดีกว่าเนาะแต่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี plan ว่าจะซื้อบ้านไม่ได้มี plan ว่าจะซื้อคอนโดแต่เห็นมาตรการนี้แล้วใจมันลุกใจมันฮึกเหิมผมก็ต้องบอกว่าใจร่มๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบมาตรการนี้ก็จริงอยู่ว่าทำให้เราสามารถประหยัดเงินไปได้หลักหมื่นแต่ถ้าเราไปตัดสินใจอะไรโดยพลการเนี่ยเราจะเสียเงินเป็นหลักล้านถึงหลายล้านเลยนะครับดังนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนค่อยๆพิจารณาดูความเหมาะสมดูความพร้อมดูความเสี่ยงก่อนที่จะตัดสินใจทำการซื้อหรือทำการจองอะไรไปนะครับเพื่อผลประโยชน์ระยะยาวของเราครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ถูกใจและชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับผมจะทำการอัปเดตมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยให้คุณรู้ก่อนใครที่นี่ช่อง Guru Living ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนจบนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ